นิยายเสียงเรื่อง รักที่ปรารถนา บทที่สิบเจ็ด ระอาใจ กรุงเทพนนทบุรี อยู่ใกล้ๆกัน แต่ธันวาขับรถช้ามากวรังคณาไม่เข้าใจ ช่างเขาเถอะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่จะได้พบเจอและพูดจากับเขา น่าเบื่อที่สุด เดี๋ยวฉันขับเข้าบ้านเองค่ะ ดึกแล้วฉันมารบกวนคุณแล้วล่ะ ไม่เป็นไร ไหนๆก็ขับมาทั้งวันแล้ว ส่งให้ถึงบ้านจะเป็นไร บ้านก็อยู่ติดกัน วรวิทย์มาเปิดประตูหน้าบ้าน ก็ทำหน้าสงสัยว่าทำไมพี่สาวนั่งอีกฝั่ง แล้วใครเป็นคนขับรถ วรังคณาไม่ได้บอกรายละเอียดกับแม่ บอกเพียงแต่ว่าแวะไปบ้านสายทาน สวัสดีครับพี่ธันวา ทำไมมาด้วยกันได้ครับ บังเอิญเจอกันนะว่าน แม่ล่ะ วรังคณาชิงตอบสิก่อน แม่รออยู่ข้างบนครับพี่วอย เดี๋ยวพี่ขอกินน้ำสักแก้วนะว่าน ขับรถมาแล้วคอแห้ง เชิญครับพี่ธันวา ทางนี้เลยครับ วรวิทย์รับกระเป๋าจากวรังคณา เดินนำหน้าธันวาเข้าบ้าน ปล่อยให้วรังคณายืนนิ่งอยู่ที่เดิม ทำไมเขาไม่รีบกลับบ้านเลย คิดอะไรอยู่กันแน่ หญิงสาวเดินตามธันวากับน้องชายเข้าบ้าน สวัสดีครับคุณน้า ผมมาขอน้ำดื่มครับ สวัสดีค่ะคุณ เชิญค่ะเชิญ มายังไงคะเนี่ย อย่าบอกนะ ว่ามาพร้อมหนูวอย มาด้วยกันตั้งแต่อยุธยาแล้วครับ พอดีพักโรงแรมเดียวกัน เลยขออาศัยมาด้วย งั้นเหรอคะ หนูวอยไม่เห็นเล่าให้น้าฟัง มาค่ะ มานั่งก่อน ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่พาวรังคณาไปกินข้าวกับพ่อแม่ที่บ้านโดยพลการ ไม่ได้ขออนุญาตคุณน้าก่อน พอดีพ่อกับแม่อยากเลี้ยงขอบคุณ ครอบครัวคุณน้าที่ช่วยเหลือย่ากับผมเมื่อคราวนู้น ไม่เป็นไรหรอกค่ะ น้าไม่คิดอะไร แค่อยากช่วย เห็นว่ารู้จักกัน วันหลังถ้าคุณน้าว่าง พ่อกับแม่เชิญอีกครั้งนะครับ ท่านอยากเลี้ยงทั้งครอบครัว โอ้ย บอกท่านไปเลยค่ะ ว่าอย่ายุ่งยากเลย น้าไม่คิดอะไร คุณย่ากับคุณปลอดภัยก็สบายใจแล้ว ไม่ได้หรอกครับคุณน้า บ้านผมถือ บุญคุณต้องตอบแทน อย่าปฏิเสธเลยนะครับ วอย มานั่งก่อนลูก จะรีบไปไหน คุณก็ยังไม่กลับเลย นางแหวนเรียกลูกสาวเมื่อเห็นว่ากำลังจะเดินเข้าห้องส่วนตัว วอยเหนื่อยอยากอาบน้ำพักผ่อนค่ะแม่ เธอไม่ได้มองหน้าเขาหรอก แต่ก็เข้าไปนั่งข้างๆแม่ ไม่ได้ขับรถสักหน่อย ฉันต่างหากเป็นคนขับ จะเหนื่อยอะไรนักหนา สี่ทุ่มแล้วนะคะ แม่ฉันต้องพัก คุณเองก็ต้องพักผ่อน เพราะคุณเป็นคนขับรถ ย่อมต้องเหนื่อยกว่าฉัน กลับบ้านไปพักผ่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวฉันไปส่งที่ข้างรั้ว ครับ งั้นผมลานะครับคุณน้า พี่ไปก่อนนะว่าน เดี๋ยววันไหนว่างๆ พี่มาคุยด้วยใหม่ วรังคณาลุกเดินนำหน้าไปส่งธันวาที่ข้างรั้ว อดคิดไม่ได้ว่า ต่อไปเขาจะมาวุ่นวายที่บ้านเธออีกแน่ๆ นั่งแป๊บเดียวเอง นี่เธอไล่ฉันทางอ้อมเหรอ เปล่าค่ะ ก็ฉันเกรงใจคุณ อีกอย่าง แม่ฉันต้องพักผ่อน ฉันเองก็เหนื่อย อยากพัก เธอไม่ได้ปลูกผักแล้วเหรอ ไม่ได้ปลูกแล้วค่ะ ทำไม ฉันส่งแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ วรังคณายกมือไหว้ แทนการตอบคำถามเขา เดินกลับบ้านไปเลย ปล่อยให้ธันวายืนอยู่ตรงนั้น เขามองตามหลังวรังคณาไปจนเธอเดินถึงบ้าน แล้วค่อยๆเปิดประตูรั้วไม้เล็กๆนั่น เข้าบ้านตึกของตัวเอง พอเข้ามาบ้าน เขาก็คิดถึงย่า รู้สึกเหงา ย่าจากเข้าไปหลายเดือนแล้ว นึกเสียดายที่สมัยย่ายังอยู่ เขาไม่ได้ไปทำความรู้จักกับคนบ้านสวนวอแหวน พอย่าเสียชีวิต เขากับคนบ้านสวนก็ไม่ได้พูดคุยกัน หรือข้องเกี่ยวอะไรกันเลย เขาได้รับรายงานจากโรงแรมว่า บ้านสวนวอแหวนเลิกส่งผักแล้ว ทางโรงแรมต้องหาร้านผักสดใหม่ นึกแปลกใจอยู่เหมือนกัน แต่เขาก็ยังไม่กล้าสอบถามใคร วรังคณาออกปั่นจักรยานทุกเช้า ผ่านหน้าบ้านเขาทุกวัน สนามปั่นอยู่ห่างจากบ้านเขาไม่กี่กิโลเมตร เขาเห็นว่ามีหลายคนที่ปั่นร่วมกัน ไปกันเป็นทีม เกือบ สิบเอ็ดโมงของทุกวัน วรังคณาก็กลับมา กินข้าวเที่ยงที่บ้าน ชุดปั่นจักรยานที่หญิงสาวสวมใส่ รัดรูป เน้นสวดทรง นานๆถึงจะเห็นใส่แขนสั้นขาสั้น แต่ไม่น่าเกลียด เพราะชุดที่ใส่มีลวดลายซะส่วนมาก พรางรูปร่างได้ดีทีเดียว เสาร์อาทิตย์ วรังคณาและวรวิทย์ออกไปปั่นจักรยานแต่เช้าไม่น่าห่วง เพราะมีน้องชายไปด้วย เจอกันระหว่างทาง เขาทักทายสองพี่น้อง แค่วรวิทย์ที่คุยกับเขา ส่วนวรังคณานิ่งๆ ยิ้มให้เขาเล็กน้อยเท่านั้น ไม่มีการพูดคุย บางทีเขาก็หมั่นไส้ วรังคณาหยิ่งไม่สนใจเขา เห็นเขาเป็นอากาศธาตุ เขามาคิดทบทวนว่าเพราะอะไรที่ทำให้เขาต้องเฝ้ามองเด็กสาวข้างบ้าน ที่เคยมีเรื่องทะเลาะกัน เขาเข้าใจผิดมาตลอด คนบ้านนั้นอยู่กันแบบพอเพียง ไม่สนใจใครหรือวุ่นวายกับใคร เขาโล่งใจที่ไม่เห็นว่ามีผู้ชายคนไหนแวะเวียนมาหาวรังคณา เด็กนั่นคงจะเข็ด ธันวารู้มาไม่กี่วันนี้เองว่าบ้านวอแหวนประกาศขาย เขาส่งคนไปติดต่อ แต่คนบ้านนั้นไม่ขายให้เขา เลือกที่จะขายให้อีกราย ในราคาที่พอสมควร เขาเสนอราคาสูงกว่ามาก ไม่เกินความพยายามของเขาหรอก สุดท้ายที่ดินผืนนี้ก็ตกเป็นของเขาอยู่ดี แต่ที่เขาอยากรู้คือ คนบ้านสวนจะไปอยู่ที่ไหนต่อจากนี้ เขาเฝ้าตามวรังคณาตลอด และเพิ่งรู้จากวรวิทย์ว่า วรังคณาไปธุระที่อยุธยา เขาบังเอิญเจอวรวิทย์ ธันวารับวรวิทย์มาส่งที่บ้าน และเผลอเล่าเรื่องวรังคณาไปอยุธยาให้เขาฟัง ไม่เป็นการยากที่เขาจะตามหญิงสาวไป คนในบ้านวอแหวนยังคงนั่งคุยกันอยู่ที่ห้องรับแขก เขาไม่อยากเฝ้ามองอยู่แบบนี้เลย อยากไปเป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนั้นซะจริง วอย ไหนเล่าให้แม่ฟังหน่อยลูก ว่าไปเจอคุณธันวาเขาได้ยังไง วรังคณาเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่พบกับธันวาให้นางวีรวรรณฟัง และย้ำว่าเธอไม่ชอบที่เขาทำแบบนี้ พ่อกับแม่เขายังจะขอนัดกับแม่และน้องอีกนะคะ บอกว่าอยากจะเลี้ยงขอบคุณที่ช่วยเหลือ คุณย่าและลูกชายเขา แล้ววอยบอกเขาไปหรือยังล่ะลูกว่าเราคิดยังไง บอกแล้วค่ะแม่ บอกหลายครั้งว่าเราช่วยเพราะอยากช่วย ไม่ได้อยากได้รับสิ่งใดเป็นการตอบแทน ดีแล้วลูก ให้มันผ่านไป เดี๋ยวเราก็ไม่อยู่ที่นี่แล้ว คงไม่มีเรื่องอะไรที่จะต้องให้มาพัวพันกัน นางวีรวรรณพูดไปอีกอย่างกับที่ใจคิด จากที่ได้พูดคุยกับธันวา ทำไมนางจะไม่รู้ว่าเขามีจุดประสงค์อะไร วอย แม่คิดว่าเราจะต้องเริ่มขนย้ายรถไถและอุปกรณ์บางอย่างที่ใหญ่โตไปบ้านใหม่ก่อนดีไหมลูก ดีค่ะแม่ พรุ่งนี้วอยจะหารถขนส่ง ระหว่างนี้เราก็เก็บทุกอย่างที่พอจะเอาไปก่อนได้ ส่งไปก่อน แต่วอยบอกก่อนนะคะว่า ไม่ให้แม่ปลูกผักขายแล้ว อยากให้แม่พักค่ะ เราทำแค่นิดหน่อยก็พอ ไม่ต้องห่วงนะลูก แม่ตั้งใจไว้ ว่าจะไม่ปลูกผักแล้ว แม่อยากจะพักจริงๆ งั้นวอยขอตัวนอนก่อนนะคะแม่ ดึกมากแล้วแม่ก็พักได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวพวกอุปกรณ์ช่าง ว่านจะเริ่มทยอยทยอยเก็บนะครับพี่วอย ได้เลยว่าน พวกเสื้อผ้าเดี๋ยวพี่จะเริ่มเก็บ และพับให้ เราจะได้ส่งไปกับรถขนส่งทีเดียวเลย สามคนแม่ลูกต่างแยกย้ายกันเข้าห้องพักส่วนตัว วรางคณายังไม่นอน เธอเริ่มจดรายการต่างๆที่จะต้องทำการขนย้าย พรุ่งนี้เธอจะเริ่มเลย ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว มีลางสังหรณ์ว่า คนบ้านตึกเริ่มที่จะเข้ามาวุ่นวาย กับครอบครัวของเธอ วรังคณาไม่ชอบนัก ที่เขาจะมามองเห็นการเคลื่อนไหวของเธอเกือบตลอดเวลา หลังๆมา เขาไม่ปิดม่านและ เปิดโล่ง ทำให้มองเห็นว่าเขาอยู่บนตึกนั่นตลอด ไม่ว่าจะนั่งทำงานออกกำลังกาย หรือห้องนอนของเขา เธอไม่ได้อยากจะเห็นนักหรอก แต่บ้านมันอยู่ตรงข้ามกันไง ไม่อยากเห็นก็ต้องเห็นอยู่วันยังค่ำ โรคจิตหรือเปล่าตาหนวดเนี่ย โชคดีที่เสื้อผ้าของเธอมีไม่มากนัก พวกชุดยูนิฟอร์มที่เคยใส่ทำงาน ก็แจกแจกเพื่อนไปหมดแล้ว วรังคณาไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าใหม่ นานๆซื้อ แต่ถ้าซื้อก็ซื้อของดีไปเลย ใช้จนคุ้ม ช่วงนี้เธอตั้งใจว่าจะไม่ออกไปปั่นจักรยาน รีบเก็บของดีกว่า จะได้เดินทางไปอยู่อยุธยา เร็วๆ ย้ายเสร็จภายในเดือนนี้คงจะดี เธออาจจะต้องไปอยุธยาอีกครั้ง เพื่อจัดการเรื่องที่ดินให้เรียบร้อย น่าจะแค่สองวัน พวกเสื้อผ้าและของใช้ของเธอน่าจะแพ็คใส่กล่องเสร็จ หลังจากนั้นจะช่วยเก็บของน้องชายและของแม่ ก็ไม่น่าจะช้า เกือบเที่ยงคืน วรางคณาปิดไฟนอน หารู้ไหมว่า ฝั่งตรงข้ามก็ล้มตัวลงนอนพร้อมกับเธอเหมือนกัน แต่ความรู้สึกต่างกัน ธันวามีความสุขที่ได้เฝ้ามองวรังคณาทำโน่นทำนี่ ทุกความเคลื่อนไหวของวรังคณา เขาเฝ้ามองและติดตามตลอด นึกถึงครั้งแรกที่มองบ้านตรงข้ามทำโน่นทำนี่ ไม่คิดว่าตัวเองจะเริ่มติดใจ แบบจริงจัง เขาติดจริงๆ วันไหนไม่ได้เห็นเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง แล้วเขาก็คิดอะไรต่ออะไรไปไกลมาก วรังคณาหลับสนิทกระทั่งเช้า อาจเป็นเพราะเหนื่อยจากการเดินทาง เธอใช้สมองมากเกินไป เกี่ยวกับเรื่องที่จะไปอยู่บ้านใหม่ กว่าจะได้นอนก็ปาเข้าไปเกือบตีหนึ่ง ทำให้เช้านี้เธอตื่นสายมากๆ วอย ตื่นหรือยังลูก สายแล้ว ลุกขึ้นมาอาบน้ำอาบท่ากินข้าวก่อน แล้วค่อยมานอนต่อก็ได้ นางวีรวรรณเคาะประตูหน้าห้องของลูกสาว ได้ค่ะแม่ รอสักครู่นะคะ วอยขออาบน้ำแป๊บค่ะ วอยเก็บเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ เดี๋ยววันนี้วอยจะเก็บของน้อง ถ้าเสร็จเร็ว วอยจะช่วยเก็บของแม่ ทำไมรีบจังเลยล่ะ นี่เพิ่งกลับมายังไม่หายเหนื่อยเลยนะลูก แม่คะ วอยไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว อยากย้ายเสียเร็วๆ วันมะรืนวอยจะไปอยุธยาอีกครั้ง วันนี้วอยจะคุยกับคุณป้าเรื่องโอนที่ดินและจ่ายเงิน แล้วก็จะติดต่อรถรับขนของเพื่อขนรถไถและพวกของชิ้นใหญ่ๆล่วงหน้าไปก่อน เวลาที่เราไปจะได้ไม่ต้องกังวลอะไร นางวีรวรรณชำเลืองมองไปทางบ้านตึก เข้าใจว่าลูกสาวคิดอะไรอยู่ แม่เข้าใจนะว่าหนูคิดอะไรอยู่ เรารีบย้ายก็ดีเหมือนกัน วันนี้ก็เริ่มกันเลย ว่าน พี่อยากให้เป็นความลับ ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราย้ายไปอยู่ที่ไหน ว่านเข้าใจครับพี่วอย วางใจเถอะ ว่านไม่บอกใคร ขอบใจนะว่าน น่ารักมาก วันนี้พี่จะเก็บเสื้อผ้าของว่านให้นะ ว่านมีเรื่องจะบอกแม่กับพี่วอย ว่านน่าจะต้องไปอยู่ที่อยุธยาก่อนสิ้นเดือนนี้ พักที่บริษัทจัดให้ เสียดายที่ไม่ได้ช่วยแม่กับพี่วอยเก็บข้าวของย้ายบ้านเลย ว่าน ยังชอบงานที่ทำอยู่ไหมลูก ไม่ทำก็ได้นะ เราพอมีเงินที่จะอยู่ได้แบบไม่ต้องทำงาน ไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน แม่ไม่ได้อยากให้ลูกออกจากงานนะ แต่มันเป็นทางเลือก เพื่ออยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ได้เหรอครับแม่ จริงๆว่านมีในใจนานแล้ว แต่คิดว่าจะทำงานเก็บเงินเอาไว้ทำทุนก่อน ว่าน แม่ขายที่ดินและบ้านนี่ ได้เงินมากมาย บ้านเราไม่ใช่คนที่ฟุ่มเฟือย แม่เตรียมไว้ให้ทั้งพี่วอยทั้งว่านแล้วล่ะลูก งั้นพรุ่งนี้ว่านไปลาออกเลยครับ แต่ต้องแจ้งเขาล่วงหน้าหนึ่งเดือน เพื่อให้เขาหาพนักงานมาทำต่อจากว่าน แต่ว่านก็จะไม่ได้ช่วยแม่กับพี่วอยอยู่ดี ไม่เป็นไรครับ วันที่ขนของไปว่านจะลางาน โอเค ตามนั้น ว่านรีบไปทำงานเถอะ ไม่ต้องห่วงทางนี้ พี่จัดการเอง วรวิทย์ไปทำงาน หลังสองแม่ลูกกินข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มเก็บของที่พอจะเก็บได้ทันที บางอย่างที่ไม่สามารถนำไปด้วยได้ก็ขายหรือแจกไป ดูแล้วน่าจะไม่เกินภายในหนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะเรียบร้อยทุกอย่าง วรังคณาเริ่มงานเธอขับรถไถคันเล็กรถกระป๋อเครื่องมือช่างต่างๆมารวมกันไว้แถวใกล้ๆประตูรั้วหน้าบ้าน ถ้าไม่ติดว่าซื้อมาราคาแพงเธอจะไม่ขนไปเด็ดขาด กว่าจะเสร็จงานเคลื่อนย้ายสิ่งของทำเอาหญิงสาวเหนื่อย และทุกอย่างก็ไม่รอดพ้นสายตาของธันวาไปได้ เขาชอบมองเวลาที่วรังคณาทำงาน ดูเพลินดี วอย วอยโทรศัพท์ลูก นางวีรวรรณยื่นโทรศัพท์ให้ลูกสาว โชว์เบอร์แต่ไม่มีชื่อ ขอบคุณค่ะแม่ วรังคณารับโทรศัพท์มาถือไว้ เบอร์คุ้นๆ ใครกัน หญิงสาวลังเล วางสายไปแล้ว เธอวางโทรศัพท์ไว้ที่ท้ายรถไถเล็ก กลับไปเก็บของต่อ กระทั่งได้เวลากินข้าวกลางวัน หญิงสาวลืมไปเลยว่าวางโทรศัพท์ไว้ที่ไหน เสียงโทรศัพท์ดังอีกสองครั้งสามครั้ง เธอไม่ได้ยิน กระทั่งเย็น วรังคณาก็ไม่ทันเฉลียวใจว่าตัวเองลืมโทรศัพท์ สวัสดีครับคุณน้า วันนี้ผมมาขอกินข้าวเย็นด้วยคนได้ไหมครับ นางวีรวรรณไม่ได้ตกใจอะไร เดาไว้ว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นแบบนี้ ได้สิคะ เดี๋ยวน้าขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ คุณธันวานั่งเล่นไปก่อน หรือจะลงไปดูสวน ยังพอมีผักให้ได้ชมอยู่บ้าง เหลือเก็บไว้กินเองค่ะ ใครคะแม่ วรังคณาโผล่มาจากหลังบ้าน ลากทั้งกล่องทั้งลัง เพื่อที่จะเอาออกไปวางไว้ที่หน้าบ้าน อ้าว คุณ มีอะไรหรือเปล่าคะ มาถึงที่นี่ ยังไม่ทันข้ามวันเลย ตอนนี้มาทำอะไรถึงบ้านเธอ โทรศัพท์ทำไมไปวางไว้ที่รถไถนั่น แบตหมดแล้วเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ ฉันลืมไปเลย ขอไปชาร์จแบตก่อนนะคะ ว่าแต่คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ ฉันมาขอกินข้าวเย็นด้วย นานหลายเดือนแล้วที่ย่าเสีย ฉันซื้อข้าวกินทุกเวลา เบื่อแล้ว แล้วนี่โทรศัพท์ ฉันเห็นว่าเธอวางไว้ที่ท้ายรถไถ โทรมาก็ไม่ยอมรับสาย คะ คุณโทรหาฉันเหรอ โทรทำไมคะ มีเรื่องอะไร ก่อนที่เธอจะย้ายบ้าน ฉันขอฝากท้องที่บ้านเธอได้ไหม ไม่ได้หรอกค่ะ เงินคุณก็มี บ้านคุณก็มี ก็หาซื้อกินเอาสิคะ ไลน์แมนก็มี ไม่ยากหรอกค่ะ วอย อย่าเสียมารยาทเลยลูก ไม่กี่วันหรอก เดี๋ยวเราก็ย้ายแล้ว แม่คะ บ้านเรากับข้าวบ้านๆ ไม่ได้เลิศหรูอะไร ไม่ถูกปากคุณเขาหรอกค่ะ เธอจะมารู้กับฉันได้ยังไงว่าฉันชอบไม่ชอบอะไร ก็ต้องลองก่อนสิ เมื่อก่อนที่คุณน้าส่งไปให้ย่ากิน ฉันก็กินด้วยออกบ่อย อร่อยดีจะตาย พี่วอย ไม่เป็นไรหรอกครับ พี่ธันวาอยู่คนเดียวคงไม่สะดวกหลายอย่าง เห็นไหม สองต่อหนึ่ง เอาน่า ฉันผูกปิ่นโตกับคุณน้าก็ได้ ไม่เห็นเป็นไรเลย ตามนี้นะ เริ่มเสียตั้งแต่มื้อเย็นนี่ คุณน้าอนุญาตแล้วด้วย เสียงถอนหายใจของวรางคณาดังกว่าทุกครั้ง เมื่อแม่กับน้องยอม เธอก็ต้องยอมตามนั้นแหละ